นกพี่โอแล้วก็พี่ตู่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อานุก็หมากปริญ
อืม
เอ้ย
เหมือนใช่ไหมเหมือน
เหมือนเหมือนเหมือน
บอกแล้ว
เป็นพ่อเป็นพ่อพี่หมากแล้วกัน
เรื่อง
เอ้ย
บอกแล้วตั้งแต่ตอนวันบวงสรวงว่าเรื่องนี้มีพระเอกสามคนเหรอคะ
เนี่ยใช่รู้จริง
อืม นักข่าวปากหวานนะ
จริงฮะเรื่องนี้ผู้กำกับหล่อกว่านักแสดง
ต้องบอกว่าพี่โอ๊ตวรวุฒิเรื่องนี้รับหน้าที่ผู้กำกับนะคะ
เออ
ครับ
ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะอืมค่ะ
ครับผม
วันนี้มาทั้งผู้จัดผู้กำกับแล้วก็นักแสดงเลยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยครับพี่นกออกอากาศเมื่อคืน อี พี แรกกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยขอบคุณนะคะกราบขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจพวกเรานะคะเอ่อเราคือแบบ เราก็ลุ้นน่ะลุ้นจริงๆลุ้นทุกเรื่องที่ on air ใหม่แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเคมีใหม่ในการทำงานของนกเหมือนกันกับเรื่องแบบโรโรแมนติกดราม่าเพราะธรรมดาจะสนุกถนัดกับดราม่าเต็มๆแต่แต่
อืม ดราม่า
อ่า
เรื่องนี้ในความยากของนกคือโรแมนติกดราม่าที่มันจะแบบมาผสมกันแล้วมันมีการสืบสวนมีเรื่องครอบครัวอะไรใดๆของ
แน่น
ค่ะ
ตระกูลเชิญอิสราชัย
ครับผม
ๆแต่กูของเรา
ครับใช่ครับ
ค่ะ
พี่นกเออพี่นอกจากพี่โอ๊ตเป็นไงบ้างฮะ
กระแสที่ได้ยินมาว่ายังไงบ้างคะพี่โอ๊ต
อืม ดีสนุกครับเร็วสนุกดี
ค่ะ อืมอันนี้ขอขออนุญาตนำเสนอกระแสจากแฟนๆ คนดูเพื่อนดูบอกว่า
ครับ
แก คือในตัวอย่างที่เห็นมา มันดูเป็นแบบว่าโรแมนติกดราม่าเข้มข้นไม่ใช่เหรอ ทำไมดูในละคร เอ้าทำไมช่วงแรกเป็น comedy ล่ะ
อี พีแรก comedy มาเลย
ดูหัวหัวเรื่องสนุกใช่ไหมฮะดูเป็น comedy
ใช่ เป็น comedy โอ้โหหมากปากร้ายมาก ขออนุญาตใช้คำว่า
เออ
ปาก ปากมอมอะค่ะ
ปากมอม
ปากมอมมาก อืมเปิดออกมาแบบโอ้ละครเป็นโรแมนติก
ใช
comedy หรือเป่ล่าอะไรอย่างงี้แต่บอกว่ารอดูก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
อืม
สองเบรกสุดท้ายเพื่อนบอกอ๋อรู้แล้ว
มาละมาละ
ดราม่าละคร shot feel
เริ่มดราม่า
ปม
มาก
แล้ว
เกิดแล้วซึ่ง
ค่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในทุกตัวละครของเรื่องนี้ค่ะเสน่ห์ก็คือมันจะมีความเป็นธรรมชาติและทุกตัวละครมันจะมีความเทาๆอยู่ในทุกตัวละครเอ่อแล้วก็จากบทประพันธ์ที่อาจจะแบบท่านของท่านนะคะของอาจารย์ปิยพรเนี่ยแกอาจจะเป็นแบบนานและเป็นสิบปี
ค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสถานการณ์กับตัวละครมันจะถูกพัฒนาให้มาเป็นคนพศนี้
อื
ในทุก
ม
อืม
วิธีการตอบโต
เราก็มีการปรับเป้ลี่ยนมาใช่ไหม
อ่าวิธีการตอบโต้วิธีการคุยกันตัวละครจะเป็นณยุคนี้ซิดก็จะเป็นณยุคนี้
ให้มันเข้ายุคเข้าสมัยขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วพี่โอ๊ตทำยังไงให้หมากเขาปากมอมได้ขนาดนั้นคะ
หรือหมากเป็นเป็นอยู่แล้ว
รบกวนแบบ
จริงๆเออจริงจริง
คือตอน
ใช่ไหมใช่ไหมหมากก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ฮะเขา
ไม่เขาสนุกของเขาอยู่แล้วแล้วก็
อืม
ค่ะ
ปล่อยให้ความเป็นธรรมชาติของเขาให้เขาได้คิดอะไรของเขาได้ได้เต็มที่ได้ปลดปล่อย
ใช่ อืม
เพราะตอนแรกที่พี่นกบอกว่าเรื่องนี้จะเห็นหมากกวนมากกวนแบบกวนกวนแล้วก็ยังนึกภาพไม่ออกจนมาเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
ครับแต่กวนแบบน่ารักเนอะ
ไม่ต้องบิ้วเยอะ ไม่ต้องบิ้วอะไรเยอะเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้ว
บอกหมากตามสบายเลยธรรมชาติของหมากเลย
ถามพี่ชาย
อืม
อืม
เขานะคะจริงๆตัวจริงเขาก็ใกล้ๆกันนะ
ใกล้ไหมคะ
เออจริงเหรอพี่
หมายถึงหมากเหรอครับไม่
ใช่ออกไปถึงหมากค่ะ
ครับครับเพราะจริงๆแล้วเหมือนพี่โอ๊ตปล่อยให้ ให้เขาสนุกกับการเป็น character เนี้ยแล้วเขาก็ดูสนุกแล้วก็
อืม
enjoy กับมันกับการเป็นคนบ้าๆบอๆกันเป็นคนที่กวนๆอะไรเงี้ย
อืม ชอบมากเลยค่ะใช้คำว่าบ้าๆบอๆเนี่
เออ
บ้าบ้าบอบอ
ยค่ะ
เออมันคือ character นั้นนะฮะ
ใช้คำเลย
เห็นเห็นเขาหอนไหมหอนหอน
ตอนตอนแรกๆเนี่ย
ปู
เออเออ
นอก
พระเอก
อันนั้นเขาก็คิดของเขาเองนะ
ดิฉัน
อืม
หอนค่ะ
อ๋อใช่มีกระแสคนดูบอกว่านี่พระเอกหรือคนบ้าคะ
เออ เออทีแรกเล่นเหมือนเป็นคนบ้าแล้วใน
มีคนพูดถึงขนาดนี้เออ
ชมใช่ไหมคะชมใช่ไหมคะ
ในละครก็ feel นั้นอ่ะพี่ตู่เหรอฮะกระแสตอบรับเมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างผู้ชายแสนละมุนแสนดีของเรา
ครับผม อ่าดีครับดีครับก็จะมีมีคนอยากให้ผม ทายว่าชอบดอกไม้อะไรหลายคนใน
อื ม
ทวิตเตอร์
หนึ่งในนั้นคือ
เออ
เออ
ดิฉันค่ะดิฉันดูอยู่
ครับ
เนี่ย
กับ
ยังไงครับ
ฉากนี้ฉากอ๋อ
กับเป็นพี่ตู่เป็นผู้ชายที่พูดคำว่าค่ะคะได้ละมุน
นี่ฉากนี้ถ่ายดอกไม้
น่าร
มากแล้วลีน่า
ั กเออ
ลองพูดใส่กล้องสิคะแล้วลีน่าล่ะคะ
ครับ
นี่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 ฉากนี้ฉากนี้
ชอบดอกไม้อะไร
แล้วลีน่าล่ะคะชอบดอกไม้อะไร
ลองพูดกับแป๊ะดูสิคะ
ไม่เอาเดี๋ยวขนลุกเขินไม่ได
เออ ลองพูดดูพี่ตู่
้
แล้วแปะ
ให้ให้
ไม่ได้
แล้วแปะล่ะคะชอบดอกไม้อะไร
โอ้
แล้วต้องดม ต้องดมดม
ขนลุกเลย
จะรู้ได้จาก
ไปดูในละครดีกว่าอย่าให้ดมกันเลยตรงนี้
เอาต้องดมด้วยเหรอ
ในเรื่องเอาเธอไม่ดูเหรอเขาดม
<laughs> ดมด้วยเออ
ดู
เออพิสูจน์
เขาดม
อันเนี้ยน้อยนะเอาจริงๆนี่
แต่มันก็คือแบบ
อืมอืมอืม
น้อยที่ผู้กำกับแสดงไว้อะหนักกว่านี้เยอะเลย
อืม
โอ้ย
นะฮะ
อื
อ๋อนี่คือตัวอย่างของ
ม
ตัวอย่างตัวอย่างของผมใช่
พี่การคือคนนี้
อื
อืม นี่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 
มก็อยากให้เขาแบบว่าแบบใกล้ชิดก่อนตอน
เออ
ค่ะ
แรกโปรยเสน่ห์อย่าง
ครับผม
มันก็มีเออก็ดูเป็น
นี้อืม
character จากพี่โอ๊ตได้เหมือนกันนะที่พี่ตู่เล่น
เออ ไม่หรอกเราแค่เป็น direction นิดหน่อยส่วนมากเขาก็ใส่ของเขาเอง
ครับ
อืม
เขาก็เล่นเอง
แล้วมีความละมุนในกระแสบอกว่าเป็นผู้ชายที่พูดขาคาได้แบบว่าโอ้ยละมุนที่สุด
เนาะ จริง
ตุ่มไมโครเวฟ
เออ
เรียกว่าเตาเตาอบเลยล่ะค่ะยิ่งกว่าไมโครเวฟไปอีกค่ะ
ครับ
ฮะ
แต่เปิดเรื่องมาก็ถือว่าดูแบบดูละมุนทั้งเรื่องของครอบครัวทั้ง
อืมอืม
ค่ะ
ธุรกิจทั้งแบบเนี้ยรีน่าอะไรอย่างนี้
อะไรแบบนั้นครับก็จะเป็น character ที่แบบว่า ตรงกันข้ามกับน้องชาย
ครับ
อืม
ฮะฮะน้องชายจะเป็นแบบหนึ่งคนนี้ก็จะเป็นเป็นคนที่เอาถ่านในครอบครัว
ไม่ใช่เราเป็นบ้าบ้าบอ
ฮะ
หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะด้วยความที่เขาอยู่ในครอบครัวเดียวกันมารีน่าเองก็แบบโตมาในครอบครัวนี้เขาก็จะรักน้องดูแล
อ่าอ่า
ๆค่ะ
น้องเหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่งมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ในความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยแหละค่ะที่มีความต่างว่าคนหนึ่งจะเป็นคนที่ถูกคาดหวังกับคน
อ่า
อ่า
อืม
หนึ่งเป็นหมาหัวเน่าเนี่ย
อืม
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่มันมีความขัดแย้งของครอบครัวเนี่ย
อืม
มันซ่อนอะไรไว้เยอะมากอืม
ใช่เพราะเราก็เราก็เห็นคุณป้าใหญ่ที่แบบว่าพยายามจะให้เอ๊ะอยากให้พี่น้องเขาขัดกันหรอหรือ่ยังไงอะไรอย่าง
ใช ใช่
อืม
นี้
จริงๆอ่ะตระกูลเชิญอิสราชัยเขามีเกมกันในตระกูล
อืม
มันเป็นแบบธุรกิจใหญ่อ่ะ
อืม
กงสี
ครับกงสี
อ้อกงสีใช่ซึ่งซึ่งมีทั้งความรักความเป็นพี่น้องแต่ก็ยอมกันไม่ได้ในในหลายๆเรื่อง
อืม
ครับ
ต้องคานอำนาจกันและกันอยู่ในนั้นใช่
ใช่ใช่ใช่
อีพี
ไหม
ใช่
แรกที่เปิดมามันเหมือนเป็นการปูเส้นเรื่องปูของตัว
ปูใช่ค่ะ
ใช่
ละคร
ปู character แต่ละคน
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมแต่
ครับ
อี พี สองเนี่ยคือจะ
เมื่อวานตอนท้ายเรื่องเนี่ย
ตอนท้ายเริ่มละ
ปมเกิดขึ้นแล้ว
อืม
ปวดตับตลอดเลยไหมคะหลังจากนี้ไป
คราวนี้ ในความปวดตับเนี่ยคือทุกคนเขาทำหน้าที่ดราม่าได้ดีมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แต่มันไม่ได้เครียดเพราะว่า character ของตัวละครเนี่ย
อืม
ในพี่น้องก็จะอบอุ่นแบบพี่พี่น้องแล้วก็มีทะเลาะกันขัด
อืม
อืม
แย้ง
อืม
แต่ในความกวนประสาทของเรากรและลีน่าและตัวรอบรอบรอบกวนน่ะพี่บิ๊กเองเนี่ยตัว
ค่ะ
อืม
เกลียงอ่ะ
อืม
อืม
ดูแล้วแบบเล่นเข้าไปได้ยังไง
น่าร
อ๋อเหรัอ
กน่ารัก character น่ารักพี่บิ๊ก
น่ารักใช่ใช่ ในความเข้มข้นมันไม่เครียด
ค่ะ
อืม
อืม
อืมแต่คือปมหลักๆก็คือการเสียชีวิตของคุณชายเนี่ยแหละฮะที่จะ
ใช่
ของอา
เป็นการ
ใช่ของ
ชาย
ดำเนินเรื่องต่อ
อาชัย
มันมีความลับ
ไป
ครับ
ซ่อนอยู่ตรงนั้นเยอะมากค่ะเปิดไพ่มาแล้วหงายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า
อืม
ตกใจว่าอ้าวแล้วมันเป็นอย่างนี้หรอกเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าเราเห็นแล้วล่ะอ่านี่ว่าพูดได้แล้ว เพราะว่าในตัวอย่างตอนต่อไปของเมื่อคืนบอกแล้วว่า โดนพิษจากยาที่กินเข้าไปไม่ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
ตายเอง
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
ใช่
อู้จริงโป้งไว้แบบอ้าว ยังไงล่ะคืนนี้ต้องมาดูเลย
ค่ะ
คืนนี้ต้องดูครับต้องดู
ในส่วนของลีน่าเองเขาก็จะต้องมาตามสืบเรื่องราวการเสียชีวิตของพ่อเขาก็ยอมไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่า เพราะว่าเขาก็เชื่อมั่นตลอดว่าพ่อเขาอ่ะ
อืม
คือคนที่ที่ดีที่สุดอ่ะ
อืม
แล้วไม่มีทางที่จะทำแบบฆ่าตัวตายหรืออะไรใดๆเนี่ยแหละค่ะอยากให้คุณผู้ชมตามดูกันนะ
อืม
อืม
ตามแบบตายเพราะอะไรใครทำ
เออ
ทำแล้วพอไปเจอความจริงแล้วเจอเรื่องอะไรซ้อนในความจริงเข้าไปอีกอืม
เออ
ใช่คือการที่เขาเขา FaceTime กันคุยกันกับพ่อเขาอ่ะมันไม่ได้มีการแสดงอะไรเลยว่าเอ๊ะพ่อจะทำอย่างนั้นได้ยังไง
มันก็จะลึกลับอีก
อืมอืม
มันก็ก็เลยแบบ
อืม
คือไม่ใช่ฆ่าตัวตายแน่นอนถูก
ใช
อืม
ทำให้ตายแต่ใครที่เป็นคนที่อยากให้เขาตาย
่
และจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจาก
ครับ
ค่ะ
นั้น
แล้วความรักสามเศร้าระหว่าง
อืม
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 กรการรีน่า จะถูกจัดการยังไงกับความรู้สึก
ฮะ ครับ
อืม แล้วก็ต้องที่บอกว่ามีไปที่ออสเตรียด้วยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
บรรยากาศการไปถ่ายทำที่นั่น
ตอนนี้ยืมสักยี่สิบได้ไหม
ทำไม
พี่ต้องบอกเลยว่าหลังจากโควิดมานี่เป็นละครเรื่องแรกที่เราได้เห็นว่าไปถ่ายทำที่ต่างประเทศ
ไปต่างประเทศ
หลังจากที่เราห่างหายกันไปสัมภาษณ์พี่นกพี่นกบอกว่าอย่าว่าแต่ไปถ่ายละครเลยค่ะ ไปเที่ยวก็ยังไม่ได้ไป
เออ
ใช่ค่ะตัดสินใจอยู่นานมากเขาต้องมองหน้าพี่โอ๊ตบอกเราเราจะรอดกันใช่ไหมพี่โอ๊ตเราจะรอดกันใช่ไหมซึ่งตอนนั้นสถานการณ์มันคือเดินทางยังไม่ได้นะ
อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
พี่ตู่นะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็โดยโดยโรคโดยเศรษฐกิจโทษค่ะโดยสงครามที่เกิดขึ้นพลังงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
ด้านยุโรปก็มีปัญหาเยอะ
อืม ครับ
แล้วตามบทประพันธ์เนี่ยต้องต้องขออนุญาตคุณปิยพรว่ามันอาจจะต้องรวบประเทศเพราะเขาเดินทางกันหลายประเทศ
ค่ะ
อืม
ค่ะโอ้โห
เราก็ต้องมารวบ ว่าหลังโควิดนี่เราแบบ
ใช่
เราเราคงทำได้เท่านี้
ค่ะ
จ้ะซึ่งเรา
ซึ่งทำได้ดีมากแล้วจริงๆแค่
เราฝ่าฟัน
อือฮึ
ได้ไปตรงนั้นก็คือดีมากใช่ครับ
<laughs> เรา เราอยากให้คุณผู้ชมได้ บรรยากาศนั้นของเรื่องใต้เงาตะวันจริงๆซึ่ง
อืม
อืม
ที่ถ้าเราจะจะจะหลอกถ่ายในเมืองไทยมันก็ได้นะคะ
อืม
อืมอืม
แต่ว่าพี่นกว่าบรรยากาศเนี่ย
ค่ะ
มันไม่
มันมันมี
มัน
อืม
มันมีมัน
นะฮะ
มันมีผล
เป็นความจำเป็นของเรื่องใช่
อืมก็เลยต้องไปที่ประเทศ
ออสเตรียค่ะ
ออสเตรีย
ค่ะไปกันกี่เมืองยังไงบ้างคะพี่โอ๊ต
ออสเตรีย
โอ้เราไปเราไปกันสามเมืองนะ
ภาพเพิ่มอะไร
ใช
ฮะไปกัน่สามเมือง
เมืองอีฟส์
ไป ไปอีฟไป
เซนต์วูล์ฟกัง
อ่าฮะ
แล้วก็อีกเมืองอะไร
แล้ว
อ่าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่าวอ่าว
อ้าว อ้าว
ใช่
ไป
อ้าว
อ้าว
อ่าวอืมค่ะอ่ะเป็นชื่อเมืองที่เราไม่คุ้นเท่า
ใช่
มันไปด้วยเลย
ไหร่
ครับสวยสวย
เขารู้
ค่ะ
มากนะฮะโดยเฉพาะเซนต์วูฟแกงที่
ค่ะ
ใช
เราไปถ่าย
่ใช่
ปกติแล้วก็จะคุ้นกับเวียนนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฮะ
ใช่
คะ
อืม
ใช่
ใช่ครับ
แต่นี้ไปเลือกเป็นเมืองเล็ก
ครับ เมืองเล็กๆที่
เพราะว่ามัน
ๆค่ะ
สวย
เป็นความลับของเรื่องที่ถูกซ่อนไว้ มันจะไม่
อืม
ค่ะ
ได้อยู่ในเมือง
อืม
อ่
ใหญ่ๆ
อ่า
อยาก
อะไร
ใช่
า
รู้เหมือนกันว่าทำไม
ใดๆ
ลึกลับไปอีก
มันต้องไปถึงที่นั่นเพื่อไปทำไม
อ่า มันเหมือน
เพราะ
จุดประสงค์
มันเหมือนมันเป็นเมืองชนบทนะ
ใช
หมายถึงเรื่องราวอะเหรอ
่
เรื่องราวในเรื่องฮะทำไมเราถึงต้องไปที่นั่น
ครับว่าทำไมถึงต้องไปถึงที่นั่น
อืม อยากจะพูดจังเลยอ่ะ
จริงเห
<laughs> แต่อยากให้
แต่ว่า
รอ
ติดตามดู
แต่อยากให้ติดตาม เพราะว่ามันมีความลับซ่อนอยู่ในเมืองนั้น
อืมอืม
อืม
แล้วมันก็เกี่ยวกับธุรกิจของครอบครัวด้วยส่วนหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
อืม
มันต้องเอาไปซ่อนไว้ในนั้น
ที่ที่มีธุรกิจอยู่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีเงื่อนงำมันมีปมในการสืบค้นหาในความจริงอยู่
ฮะ
นะฮะที่เมืองนอกด้วยส่วนหนึ่ง
อุ้
อืม
อืมแต่ว่า
ยการเสียชีวิตที่ง่ายๆที่แบบอยู่ๆก็กินยาแล้วก็น้ำลายฟูมปากนี่ก็คือมัน
ไม่ใช่เลยค่ะ
ลึกลับมาก
มันลึกลับ มันมีทั้งเรื่องชีวิต มันมีทั้งเรื่องธุรกิจ มันมีทั้งเรื่องความสัมพันธ์
อืม
อ่า
กระทบหมดทุกตัวละครเลย
ครับ
ค่ะอืมอ่าแล้วของพี่ตู่ล่ะคะจะต้องแบบอะไรยังไงจะยังคงเป็นคนที่แบบว่าอ่อนโยนพ่อไมโครเวฟพ่อ
อืม
เออ
เตาผิงแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าหรือยังไง
จริงๆมันคือตัวเขานะฮะแต่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของครอบครัวทุกคนจะเห็นละจากดูตอน
อ่า
อืม
แรกว่าพ่อเขาเครียดขนาดไหนใน
ค่ะ
อืมอืม
ในพอมาพูดถึงเรื่องของของอ่า
อืม
ธุรกิจครอบครัว
ความเออเรื่องของธุรกิจ
ความฝัน
ความคาดหวัง
ครอบครัวเนี่ย
คาดหวัง
แล้วก็มีความคาดหวังกับลูกๆเยอะมากเขาถึงได้แรงกับลูกชายคนเล็ก
ค่ะ อืม
เออ
ขนาดนั้นเพราะว่าไม่ได้เป็นตามที่เขาต้องการและ
ค่ะ
พอเขาไม่มีคนนั้นที่จะมาอยู่ตรงนี้ให้เขาว่า
อืม
อืม
เขาก็มากดดันอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
character ของการมันก็จะเจอเรื่องของ ของความกดดันแรงกดดัน
อ่า
ค่ะ
อ๋
จากครอบครัวเยอะเหมือนกัน
แล้วเราก็จะมี
อ
แต่ถามว่าเขาเป็นคนแบบนี้ไหมเขายังเขายังอยากจะ
อืมอืม
ดูแลคนที่เขารัก
อืม
ค่ะ
ดูแลน้องชายเขาดูแลรีน่าไหมมันก็มีตรงนั้นอยู่
อืม
แต่มันจะมีปมอื่นมาแทรกที่ทำให้
ค่ะ
มันต้องมีการเกิดความ
อืม
ขัดแย้งอืม
ขัดแย้งกันครับ
อืม รักสามเศร้าอีกค่ะ
เอออันนี้อันนี้
ครับผม
โอ
คือเป็นปมห้ลักในการขัดแย้งกับน้องชายเลยไหมฮะรักสามเศร้านี้หรือว่าต้องมีปมอื่นอีก
ผม มัน
จะพูดจังเลย
พี่นกอยากจะพูดมากเลยใช่ไหม
ผมว่าด้วยความที่เอาผมผมว่าผมพูดพูดได้ประมาณหนึ่ง
แล้วเราก็อยากจะรู้มากเหมือนกันนะเพราะดูแล้วแบบ
ได้
ก็ได้
ว่า
ได้ได้
ประมาณหนึ่ง
ว่าคือพี่ชายน้องชายเขารักกันอยู่แล้ว
อืม
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ทำให้เขามาเกลียดกันหรอกแต่ว่ามันเป็นการแข่งขันมากกว่ามันแบบว่า
ค่ะ อืม
อืม
อ่าอ่า
ยังไงอะ แล้วไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เกมของครอบครัว
อืม
อืม
อืมอืม
ไม่มันเป็นความรู้สึกแบบอึดอัดใจเหมือนกันนะถ้าแบบว่าเราซึ่งเป็นน้องชายแล้วรู้ว่าพี่ชายกับผู้หญิงคนเนี้ยเขาเราเขารักกันอยู่แต่เออแต่เราก็รักของเราเราจะสลัดความรู้สึกนี้ยังไงหรืออะไรยัง
อืมอืม
แต่คู่เนี้ยเขาแมนกว่านั้น
ไง
อืม
อืม
คือพี่ชายน้องชายเขาคุยกัน
อืม อ่า
อื
รักใช่ไหม
ม
เออ
อืม
พี่ก็
เปิด
พี่ก็รักน้องอ่ะอ่า
เออจะเปิด
อืม
แต่
ทางให้เหรอหรือ
อ่าแต่
ก็ต้องแล้วแต่ผู้หญิง
ยังไง
วันที่
เขานะอะไรอย่างเงี้ยเป็น
น้อง
เออ
feel นั้นอืม
ก็รักน้องก็รักพี่อ่ะน้องก็แบบไปก็ไปได้ไม่สุดผู้หญิงก็
ในความในความ
ค่ะ
อืมใช่
สัมพันธ์ของพี่น้องเขาก็เป็นความ
อืม
ค่ะ
สัมพันธ์ที่ดี
อืม
ใช่ที่ดีที่
ด้วย
ครับครับ
ดี
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงคือนอกจากเคมีเอาพูดถึงอันนี้ก่อนเคมีของโบกับหมากที่เป็นเคมีใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
มาก
เคมีบ้าๆบอๆ
น่ารักนะ
ดูเข้ากันได้ดูเข้ากันแบบมากเลยนะ
น่ารักใช่
น่ารักน่ารัก
ในละครที่
หมากเออโบเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่เหมือนเด็กผู้ชายเพราะฉะนั้นเวลาอยู่กับพี่ๆเนี่ยมันมันไป
อืม
ใครอะไรยังไงผสมกลมกลืนได้หมดค่ะ
อ่า
เป็นเด็กเป็นเด็กผู้หญิงที่ทะลึ่งด้วย
น่าจะเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าบ้าๆบอๆมากกว่า
บ้าบ้าบอบอ
ฮะฮะ
แต่ว่าน้องน้องเป็นน้องน่ารักอะค่ะแล้วทีมอะที่พี่โชคดีได้นักแสดงทีมที่เขาพร้อมที่จะแบบ
เออ
ค่ะ
ไปเป็นตัวละครเพื่อที่จะทำงาน
อืม
อืม
กันได้
จริง
อืมอืม
เต็มที่แล้วพี่โอ๊ตก็จะแบบให้ช่วยขอมา
จริง
read through ก่อนนะทำการบ้านเวิร์กช็อปอะไรก่อนแล้วเขาก็เลยเจอตัวละครกันไว
ค่ะอืม
อืม
คือเราเราโชคดีที่จริงๆแล้วการทำงานในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
มันยากมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็
ค่ะ
อืม
คือเอ่อเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยโชค
อืม
อืม
ดีที่นักแสดงทุกคนทำการบ้านไปอย่างดีแล้วก็
อ่า
เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาปรับตัวได้เร็วมาก
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะอันนี้เป็นสิ่งที่โชคดีที่เราสามารถไปแล้วก็เก็บงานมาได้ทั้งหมด
ค่ะ
อืม
นะครับ
เรา
อืม
อืม
ทำงานเป็นทีมกันจริงๆค่ะฝนฟ้าอากาศ
เราเราก็มีอุปสรรคเยอะเหมือนกันนะฮะเมืองนอกนะครับอ่า
มี
ค่ะ
ใดๆ
ครบ
อืม
ใช
อืมแล้วก็ไปในสถานการณ์ที่แบบไม่ปกติด้วย
ใช่ค่รับ
ใช
ไม่รู้ว่าเขาจะต้องตรวจอะไรมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
่ โอ้ย ไปก็ค่ะก็กลับมาก็ติดโควิดกันหมดแล้ว
ฮะ เกินเกินครึ่งกองอะ
แต่ว่าแต่ว่ามันก็คือเป็นระยะปลายๆที่มันเดินทางได้แล้วนะคะก็
ค่ะอืม
อืม
ถือว่าอ่ะได้ภูมิธรรมชาติอืม
อืมแล้วก็มันก็เหมือนก็ผ่อนคลายมากขึ้นกลายเป็นโรคประจำถิ่นมากขึ้นแล้วในตอนนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่คนพูดถึงก็คือนอกจากเคมีของโบกับหมากแล้วเคมีของพี่ตู่กับหมาก
นั่นน่ะ
อืม
อันนี้พี่นกพูดเองด้วยเคยพูดมาให้ฟังแล้วครั้งหนึ่ง
สิ
ยังไงล่ะครับ
น่าจะเป็นแบบว่าอ่ะเคมีหมากโม
ฮะ
คือถ้าฉันเป็นโบ
ใช่ไหม
อ่า
ฉันก็คือแบบ
เคมีหมากตูเพราะว่าเขาเข้ากันได้ดีมากเลยอ่ะ
<laughs>
อืม
คือพี่ยืนมองจากมุมข้างนอกอ่ะ
อ่าฮะ
ฮะ
ดูเป็นพี่น้องพี่น้องแล้วคุยอะไรก็คุยทางเดียวกันนั่งร้องเพลงกัน
อ่า
นั่งร้องเพลงกันในกอง
อ่
อืมอืมอืม
เพราะทั้งคู่เขาเป็นแฟนคลับพี่ตู่อยู่
า
อ่
แล้ว
อ่า
อ่
ใช่
า
า
ครับ
อืม
หมากเขาบอกไว้แล้วด้วยครับว่าถ้าผมทำ
ค่ะ
เอ็ม วี ตัวหน้า ถ้าจะเอาเขาเล่นเขายอมเล่นฟรี
ขอเป็น
เออ
เอ้ ย
พี่ตู่พูดตรงนี้เลยค่ะจะได้มีหลักฐานไว้
ย้ำมาอีกรอบ
จริงๆผมมีเพราะผมถ่ายอัดไว้เรียบร้อย
เพราะว่าอันนั้น
อ่านไปแล้ว
แล้ว ทั้งหมากและโบผมให้เขาพูดไว้แล้วฉะนั้น
อ่
อย่าง
ครับ
า
ที่บอกอะถ้าเราเป็นโบเราก็หนักใจนะคุณการหรือคุณกร
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ณ์น่ะ
ชอบก่อนนี้นะแบบพี่น้องกอดกันอะไรอย่าง
อืม
ใช
งี้ความเสียใจ่กับเหตุการณ์
เออมี
ใช่
ที่เกิดขึ้น
เคมีในความเป็นแบบ brotherhood อะไรอย่างงี้
จริงจริง
อืม
นะ
จริง
มันมีมันมีอันนี้ก็คือรักกันมันมีช่วงของความเข้มข้นความขัดแย้งที่เขาบอกว่าขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องมีอันนั้นเคมีก็สนุกมากมันมากเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อืม
เออ
แมนแมนคุยกันอ่ะพี่น้อง
อืม
อืม
ค่ะ
คู่เนี้ยอืม
อืมอืม
เออแล้วเขาจะต้องแบบเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันเนาะว่าถ้าเกิด ความขัดแย้งกันในเรื่องธุรกิจแล้วเขาต้องแบบมาหักกันเองแบบนี้มันจะแบบทำให้ใจเจ็บขนาดไหนอะไรอย่างนี้
โอ้ย
อันนี้ต้อง
มีไหมคะ
โอ้ย
ติดตามดูอันนี้ต้อง
มีไหมคะ
ต้องต้องติดตามค่ะต้อง
ติดตามดู นะฮะเข้มข้น
เออ
ติดตาม
แน่นอนเลยครับ
คือพูดได้เลยว่านับจากนี้เป็นต้นไปนับตั้งแต่
เออมันต้อง
อืม
สองสองเบรกหลังของ อี พี แรกนี่ก็คือไม่แผ่ว
เริ่มมาละ
ไม่แผ่วเลย
อ
ค่ะ
อืม
ืม
ปวดตับแล้วนะคะเริ่มปวดตับแล้วนะคะ
ปวดตับพร้อมกับปวดหัวกับความเกลียนของตัวละครแต่ละตัว
อืมคือหลอกคุณหลอกคุณผู้ชมในช่วงแรกว่าเปิดดูละครผิดเรื่องหรือเปล่าเนี่ยวันนี้มันใต้เงาตะวันที่มันควรจะเป็นโรแมนติกดราม่าไม่ใช่เหรอทำไมมัน comedy มา
อืม มัน ค่ะ มันเป็นรสชาติของละครเรื่องนี้ที่เขามีมาครบจริงๆซึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งแล้วก็มันเป็นรสชาติของละครที่เราได้ทีมกำกับและทีมแสดงที่ดีจริงๆซึ่งซึ่งพอมาผสม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเนี่ย มันแบบมันเป็นภาพของตัวละครขึ้นมาโลดแล่นเลย
อืม
แล้วการเอาเบอร์นี้มาเล่น
ค่ะ
ด้วยเป็นพระเอกอีกคนนึงเนี่ย
อืม
คือก็ต้องมีความไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ในนั้นค่ะ
อ่าเอออ้าวอ้าวอย่างนี้ spoil หรือ
อืม ไม่ธรรมดาซ่อน
นี่เรา
เปล่า
อยู่
เก็บความลับของเรื่องไว้เยอะมากเลยเนี่ย
อืมภายใต้คำว่าค่ะคะเนี่ยแหละค่ะ
น
ค่ะ
เออ
ะ
ค่ะ
อืม
ต้องรอลุ้นรอติดตามนะแต่ชอบชอบโบกับหมากอะชอบน่ารักเออน่ารักนะฮะ
ใช่ใช่ครับน่ารักมากครับ
คือผมอะบอกเลยว่าเวลากำกับแล้วเห็นคู่นี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะสถานการณ์ที่ดีสนุกสนานหรือในสถานการณ์ที่ซีเรียสแล้วต้องร่วมมือกันอ่ะเรามีความรู้สึกว่าคู่นี้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบมีเสน่ห์มันน่ารัก
อืม
อืม
จังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอ่ออันนี้อยากเลยอยากให้ติดตามว่าความน่ารักของโบหมากมันน่ารักจริงๆอ่าเคมีเข้ากันมากๆดูเป็นทีมใช
อืม อ่าดูเขาดูเขาเป็น ดูเป็นทีมดู ดูเป็น
่
ดูเป็นแก๊งดูเป็นก๊วนกันแต่
ค่ะ
ครับ
ในในในขณะเดียวกันก็มีแบบความโรแมนติกไปด้วยอะไรอย่าง
อืม
ใช่
นี้ใช่ไหมคะ
ถ้าใครพลาดเอ่อเมื่อวานนี้นะครับก็อยากให้ให้ไปดูทีหลังก็ได้
อืม ค่ะ
ไปดู
ค่ะ
คือ
ย้อนหลังกันได้เลยนะฮะเพราะออกอากาศไปแล้วเมื่อ
คือ
โดยเฉพาะฉากดอกไม้ของพี่ตู่ต้องดูนะคะคุณจะแบบ
วานนี้ อี พีแรก เออ
ไม่
ขนลุกเกลียวเลย
แต่ฉากที่ผมผมชอบมากๆจริงๆคือฉากที่หมากเขาเล่นเอ่อร้องไห้เสียใจช่วง
อ่า
อ่าช่วงท้าย
หลังช่วงหลังนั้นคือเล่น
อ๋อที่
อืม
คนชมเยอะมากๆ
อาศัย
อ่านจดหมายอา
เลย
อ่า
ชายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เล่นได้ดีมากครับแล้วก็ถ้าได้ดูตอนนั้นแล้วเดี๋ยวรอดูวันนี้
อืม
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 ว่า
อะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไป
เมลดาตอนที่เขาค้นพบว่าคุณพ่อเขาไปแล้วเนี่ย
อืม
อืมใช่
อืม
จะเป็นยังไง
ใช่ คนบอกว่าขนาดตัวของกรยังเสียใจขนาดนี้เลยตัวลีน่าจะเสียใจขนาดไหนว่าลูกสาวคน
อืม ลูกสาวใช่ใช่
อืม
เดียวของคุณพ่ออย่างนี้
ครับ
ค่ะ
นะ
วันนี้เราต้องดูเพราะวันนี้จะเข้มข้นมาก
ถ้าอย่างลีน่าจะทำให้มองครอบครัวเราเปลี่ยนไปเลยไหมฮะพอพ่อ
อืม
แน่นอนแน่นอนความขัดแย้งมันเริ่มจากตรงนี้ค่ะจากการตายของชาย
อืม
อื
อืม
อืม
มเพราะเขาก็ต้องคิดว่าเอ้ยก็โดนฆาตกรรมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่ออย่างนั้น
มันต้องมีอะไรเพราะว่ามันเกี่ยวทุกอย่างมันมี น่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหรือเปล่าซึ่งมันเกี่ยวกับ
อืม
อืม
ครอบครัวนี้โดยตรง
เราก็ต้องไปตามหากันในเรื่องด้วยใช่ไหมฮะตามไปหาพร้อมกับลีน่านี่แหละว่าใครเป็นคน
ใช่
เออ
ทำแบบนั้น
อยากจะขอเชิญมาเป็นนักสืบกันได้เลย
ตัวฉันเป็นลีน่า
ใช่
ครับใช่ครับ
เออใช่ไหม
อยากให้อยากให้เดินทางตามหาไปพร้อมกันแล้วเราจะ
เออ ครับ
อืม
ค่อยๆแบบปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกแล้วแบบจะอึ้งไปในแต่ละดอกที่เจออะ
แล้วลีลีน่านี่เขาต้องไปคนเดียวเหรือฮะหรือว่าต้องมีกรหรือมีใครยังไงช่วย
เออ
เขาก็ไปของเขาอะค่ะแต่โดยเส้นของตัวละครเนี่ยมันจะถูกความสัมพันธ์เนี่ยมาบังคับให้สถานการณ์มันต้องไปเจอกันประกบกันพี่ชายก็ฝาก
ประคับประคอง
แบบเฮ้ยกรไปดูแลนะ พี่ชายก็แก้ปัญหาธุรกิจหรืออะไรใดๆเนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นเส้นที่เขาไปผูกโยงกันไปหมด
อื
ครับ
ม
ความเข้มข้นก็จะมาจากตรงนี้นี่แหละค่ะ
จะขอดูขอดูตัวอย่าง อี พี สองกันหน่อยได้ไหมฮะว่าคืนนี้จะได้ชมอะไรกันบ้างแล้วจะได้ถามเลยถามผู้กำกับและผู้จัดและนักแสดงเลยนะฮะว่าซีนนี้มันจะยังไงเผื่อ
เออเออเออ
spoil ได้นิดหน่อยนะฮะอ่ะ
ผลชันสูตรออกมาแล้วนะครับ เหยื่อไม่ได้หัวใจวาย แต่ได้รับสารพิษที่บรรจุอยู่ในยาเม็ดพวกนี้
วางยาเหรอ
ในเมื่อมันมีการวางยาทำไมพวกคุณถึงไม่คิดว่าเป็นการฆาตกรรมบ้างล่ะคะ
หนูจะทำใจยอมรับความจริงได้หรือเปล่า ว่าพ่อหนูอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด
จะให้เอาพวงหรีดไปวางไว้ไหนดีครับ
อยากเห็นมานานแล้วไอ้พวกคนแก่โดนถอนงอกเนี่ย ต่างคนต่างแหกตากันน่ะต่อหน้าก็ทำเป็นจีจ้าลับหลังดิแหวงกัดกันเหมือนเดิม
ใต้เงาตะวันคืน
นี้นะฮะ
เออ
ค่ะ
แล้วคือก็ชอบหน้าหมากเหมือนกันนะที่มองผมก็อู้แบบ
อืม
อืม
เออ
หมากบอกอยากเห็นคนแก่โดนถอนหงอกคนแก่สะดุ้งเลยนะ
<laughs>
สะดุ้งเลยนะคือคือเขาหมายจะหมายถึงแบบว่าในคนที่ในครอบครัวที่มันแบบขัดแย้งกันระหว่างวัยอะค่ะ
อืมอืม
อืม
อืม
นะอย่างที่บอกว่าพี่นกถนัดอยู่แล้วการทำเรื่องราวในครอบครัวเป็นทางถ่นัดของพี่นกแต่ทีนี้มันจะมีเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนเพิ่มขึ้นมาความโรแมนติกเพิ่มขึ้นมา
ใช ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วเขาจะรักกัน
พัฒนาความสัมพันธ์มันจะ
เลยไหมหรือว่ายังไงสำหรับ
มันจะถูกพัฒนาไปในความขัดแย้งเนี่ย
อ่
อืม
ซึ่งซึ่งในแต่ละตัวมันมันจะแบบในในสว่างมีด้านมืดทุก
า
ค่ะ
อืม
คนนะคะก็คือมันมันคือเรื่องราวของใต้เงาตะวันในมุมที่สว่างมันจะมีมุมมืดใน
อ่า
ภาพที่เราเห็นมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็นก็ได้ทุกอย่างมันจะมีสองด้าน
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็ อันนี้ก็คือที่มาของชื่อใต้เงาตะวัน
เออ
อืม
ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วชื่อตัวละครมันก็จะมีความเกี่ยวโยงอย่างชื่ออาฉายใช่ไหมคะแล้วก็ใช
อ่า เป็นความสว่าง
่ใช่อะไรใดๆเนี่ยมัน
อืม แต่ในความสว่างของทุก character มันก็จะมีอะไรที่
มันก็จะมีด้านที่เป็นคนน่ะ
ที่ อืม
เพราะว่าคือถ้ามีแสงสว่างเมื่อไหร่ก็ต้องมีเงาเมื่อนั้นเหมือน
ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้ว
กัน
ใช่
ซึ่งซึ่งผมว่าเรื่องนี้ทำได้ดีในแง่ของการที่จะเล่ามุมแบบนี้ในในทุก
ค่ะ
character
ค่ะ
อืม
อืม
พี่ตู่จะมีมุมมืดเหรอคะอ้าวไม่ใช่พูดผิดคุณการเขาจะมีมุมมืดด้วยเหรอคะ
เออคุณการเขาจะมืดได้เหรอฮะ
มองไม่เห็นเลยค่ะ
มีมีในทุก character มีในทุก character ในเรื่องนี้
ทุก character ของตัวละครในเรื่อง
อันนี้
ครับผม
นี้
อันนี้ส่วนตัวนะคะ
<laughs>
อืมอ่ะงั้นฝากเลยไหมคะ
ใช่ฮะอ่ะ
เพิ่งอี พี แรกเท่านั้น อี พี ต่อไปเตรียมรอรับแรงกระแทกเลยค่ะ
เอออืมแรงกระแทกเลยเหรอ อยากให้ชวนให้คุณผู้ชมมาร่วมค้นหา แล้วก็ร่วมเดินทางไปกับเราในทุกความสัมพันธ์ ทุก character ตัวละครเนี่ย มันจะไม่นิ่งอยู่กับที่ มันจะพัฒนาต่อพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ในความในความลับของครอบครัวเนี่ย มันมีความรักซ่อนอยู่และในความรัก
อืม ค่ะ
มันยิ่งมีความลับซ่อนอยู่อีก
อ่า
เขา เนาะเวียนหัวตัวเองเนี่ย
ใช่ฮะเมื่อกี้ผมต้องตีความอีกรอบนึง
ทำงานทำงานง่ายๆไม่เป็นกันค่ะ
โอ้ยเพื่อคุณผู้ชมจะได้สนุกแบบ
อ่ะ
เออมันต้องแบบได้ติดตามได้ลุ้น
มากๆค่ะ อืม
ค่ะ
ต่ออ่ะพี่โอ๊ตฮะ
พี่โอ๊ตค่ะ
ก็จริงๆเราปูไว้ละปมตอนท้ายจากฉากหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ในไอตอนหนึ่งนะครับวันนี้ต้องติดตามดูแล้วก็ตอนต่อไปว่าปมเนี้ยมันจะลากไปถึงเอ่อเงื่อนงำยังไงบ้างไปถึงมีผลกระทบต่อตัวละครตัวไหนบ้าง
อ่า อืม อืม
อืม
อันนี้ยังไม่อยากพูดมากแต่ว่าอยากให้ติดตามชมกัน
อือ
ค่ะ
ครับ
หือ
อืม
อืมอ่ะคุณการฮะ
ครับผม ครับก็เมื่อวานนี้เป็นแค่น้ำจิ้มแล้วกันผมว่า
อืม
อืม
แค่น้ำจิ้มก็คือดีมากแล้วเอ่ออยากให้ติดตามชมกันต่อไปเพราะมันยังมี character อีกมากมายในเรื่องนี้ที่ยังไม่ได้เล่าถึงแล้วก็มีปมมากมายเช่นกันถ้ามาดูละครเรื่องนี้เราคาดหวังว่าจะต้องเป็นดราม่าอย่างเดียวหรือว่าจะต้องเป็นแค่เรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
ค่ะอืม
นะครับมันมีอะไรอีกมากมายในนี้ที่อยากให้ทุกคนมาติดตามชมพร้อมๆกับพวกเราครับ
อ่า
อืมใต้เงาตะวันนี้กระแสจากแฟนๆคนดูบอกว่า ชอบละครพี่นกเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็สะท้อนสถาบันครอบครัวดีค่ะนี่บอกว่า
ขอบคุณค่ะ
ซื้อทีวีมาใหม่สิ้นเดือนนี้จะวางโทรศัพท์แล้วค่ะจะกลับไปดูโทรทัศน์
เออ
แต่ตอนนี้ใต้เงาตะวันนะคะทุกวัน
พุธพฤหัสครับ
พุธพฤหัสนะ
ค่ะ
ผม
ครับ
คะทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะเ
สองทุ่มครึ่งนะครับ
วัน
ดี๋ยวเรารอเรตติ้งกันเนาะนี่ก็ลุ้นเรตติ้งกันเนาะ
โอ้ยลุ้นพี่นกลุ้นมากไหมลุ้นไหม
ครับผม ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ
ลุ้นเรตติ้ง
ใช่แต่ว่ามันมีความสุขตั้งแต่ทำแล้วแล้วก็เสร็จแล้วจบแล้วมันมีความรู้สึกว่าโอเคหมดหน้าที่เราเราเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทำกันสุดทางตรงนั้นแล้วเนาะเราก็หวังว่าเราจะได้มอบความสุขให้กับคุณผู้ชม
อืม
ค่ะ
ในในรูปแบบของละครเรื่องใต้เงาตะวัน
อืมแต่ว่ายอดวิวออนไลน์ก็แสนกว่า
แล้วก็ ใช่ใช่
เออ
ครับ
แล้วจะบอกว่า
ตอนแรกมาขึ้นแสน
อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่แล้วก็พวก
ค่ะ
Twitter ที่เขียนกันมาครับเพราะว่าพวกเราติดตามดูกันตลอดเลย
ค่ะ
ใช
เนาะ
อือฮึ
แล้วก็วันนี้พี่หมากกับพี่โบไม่ได้มาด้วยแต่เขาฝากบอกทีมหมากทีมโบด้วยว่าช่วยกันปั่นกันต่อไปด้วยนะ
่ค่ะ
เอ
ครับ
อ่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแฮชแท็กใต้เงาตะวัน
อ
อี พี หนึ่งเราก็ดูอยู่ตลอดแล้วก็ได้เนี่ยเอาคอมเมนต์อะไรมาถามแล้วก็มานำ
ครับ
อืม
เสนอให้
ค่ะ
กับทีมงานได้ปลื้มใจกันแล้วก็ได้ตอบคำถามได้หลายๆอย่างด้วย
ใช่จริง
เอ
นะคะ
ๆครับผม
ออ่ะฝากติดตามกันต่อนะฮะ อี พี สองค่ำคืนนี้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ